มันไม่เหมือนสิบสี่หนึ่งอ่ะ แต่ไอ้ไอ้เก้าสามเก้าเขาว่ามันดีอยู่มันช้า
เนี่ยผมใส่เก้าสามเก้ามาเนี่ย
นี่ช้าไหม
ไม่รู้เลยอะยังไม่ได้ลองแต่เกียร์หนึ่งมันเร็วกว่าเดิมอีก
นี่
ครับแต่ปลายเท่าเดิม
มันไม่ถูกกับเกียร์หรือเปล่า
สงสัย แต่เนิร์ดๆในแต่ก่อนมันไม่อยู่เลยนะอันเนี้ย
แรงยิบหายเลย
แต่ก่อนเป็นเฟืองอะไร
ขนาดเครื่องมันเล็กมันไปจน
แต่ก่อนเป็นเฟืองอะไร
เครื่องเป็ดแต่ก่อนมันช้าแล้ว
โอ้ช้าเลยแปดเนาะ
เป็ด เป็ดช้ามากเลย
แปดอะไรแต่ก่อน
เป็ดที่หนึ่ง
โอ้แปดสี่หนึ่งมันช้าเลยถ้าว่าลงด้วยสี่หนึ่งอะช้า
นืดนืดเลย นั่นแหละ
อืม ถ้าถ้าถ้าแปดต้องแปดสามเก้าแปดสามแปดอะไรเงี้ย แปดสามเก้าเงี้ยจะจะเร็วขึ้นมา
อันนี้เก้าสามเก้าอ่ะโอ้เนืดๆไปเกือบไม่เป็นกระบะน้อยๆด้วย
<laughs> นี่ตอนแรกว่าจะเอาเก้าสามเก้าเลยมันขึ้นขึ้นมันเสียทินว่า อู้ว้าวเก้าสามเก้าอยู่นะ รถเครื่องใหญ่มันจะช้าเลย
รถเครื่องใหญ่ต้องเปลืองเร็วๆหน่อย ไม่งั้นหลังถนนนี่
เงียบเลยเนาะ มีเบรกยัง
เกือบเสร็จยังพี่งานเหมา
เกือบแล้วครับน่าจะ น่าจะอีกสองวันก็จบเลย
กับตังเลยเนาะเนาะ
ไม่นอหรอกขาดทุน
นี่
พันห้าร้อยเที่ยวตก
เงิน
น่าจะจบที่ประมาณพันหกร้อยเที่ยวอะถ้าจบพันห้าร้อยเที่ยวได้เที่ยวละสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบเบรกเท่ากับวิ่งงานเที่ยวตามบ้าน
นั่นแหละแต่เราไม่ต้องไป
แต่แต่แต่นั่นแหละ
หางานไง เราไม่เราไม่ต้องไปวิ่งหาที่ลงใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราได้ลงที่ที่เดียว แต่ถ้าเกินนั้นน่ะเรียบร้อย
ถ้าเกิน
ตกเที่ยวละเก้าสิบบาทเที่ยวละร้อยนั่นแหละ
รถดำน่ะ
นั่นแหละ
โอ้
แต่ถ้าตกอยู่ที่พันห้าเนี่ยจะตกเที่ยวละร้อยยี่อ่ะ
สูสีพันห้าเลยดูไปแล้วล่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้พันน่าจะพันสองพันร้อยพันร้อยน่าจะพันร้อย